สิ่งที่ต้องทำเพื่อให้ยานอวกาศทั้งหมดลงจอดสภาอาร์คทูเรียนมิติที่เก้า โดยแดเนียล สครันตัน พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียนเรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน พวกเราทราบดีถึงความยากลำบากมากมายที่มนุษยชาติต้องเผชิญและเราได้ใช้แนวทางที่จะไม่ไปก้าวก่ายและไม่แทรกแซงและพวกคุณหลายคนคงสงสัยว่าทำไมพวกคุณหลายคนคงถามว่าทำไมสิ่งมีชีวิตนอกโลกถึงไม่เข้ามาแทรกแซงแทนพวกเราทำไมเราถึงไม่ได้รับการปกป้องจากกองกำลังที่จะกดขี่เราทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นทาสความจริงก็คือพวกคุณทุกคนต้องการสิ่งนี้ก่อนที่คุณจะเกิดมาบนดาวเคราะห์ดวงนั้นในช่วงชีวิตนี้ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ก็ตาม ตอนนี้โปรดฟังเราจากมุมมองของมนุษย์ผู้คนที่อาศัยอยู่ ในประเทศที่เกิดสงครามประสบกับความยากจนความอดอยากความไม่สงบทางการเมืองทุกประเภทสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่ไม่มีใครต้องการและเป็นความจริงที่สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นเรื่องถูกต้องสำหรับคุณทุกคนที่จะตัดสินใจว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายและคุณไม่ต้องการมันอีกต่อไปและนั่นคือหนึ่งในจุดประสงค์ที่สิ่งเหล่านั้นมาทำหน้าที่เพื่อคุณคุณได้สร้างสิ่งที่คุณต้องการจากสถานการณ์ที่คุณไม่ต้องการ คุณยังได้สัมผัสตัวเองในฐานะผู้ที่ให้อาหารแก่ผู้ หิวโหยหรือคุณได้สัมผัสตัวเองในฐานะผู้ที่บริจาคเงินให้ คนจนคุณได้สัมผัสตัวเองในฐานะผู้ที่ยืนหยัดเพื่อผู้ด้อยโอกาสในทางใดทางหนึ่งผู้คนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเหล่านั้นได้สัมผัสตัวเองในฐานะวีรบุรุษและหลายคนก็ได้สัมผัสแล้วดังนั้นหากสิ่งมีชีวิตหรือกลุ่มสิ่งมีชีวิตใดๆเข้ามาในสภาพแวดล้อมของคุณและพูดว่าเราจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นสำหรับคุณก็เท่ากับว่าคุณขโมยประสบการณ์ของตนเองที่คุณต้องการมีในฐานะวิญญาณไปและบางคนอาจยอมรับว่าต้องการมีในฐานะมนุษย์ด้วยซ้ำนี่คือเหตุผลที่การไม่แทรกแซงจึงเป็นนโยบายสำคัญที่มนุษย์ต่างดาวจะต้องดำเนินการตอนนี้ทุกๆคนบนโลกได้ใส่ใจกับนโยบายไม่แทรกแซงกันมาโดยตลอดหรือไม่แน่นอนว่าคุณคงรู้คำตอบอยู่แล้วว่าไม่เราสามารถพูดได้ว่ามันเป็นความจริงสำหรับเราแต่เราก็พูดได้เช่นกันว่าเราสนใจในสิ่งอื่นๆและสิ่งที่เราสนใจนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับโลกมาเป็นเวลานานแล้ว และตอนนี้เราก็สนใจคุณแล้วและเรารู้ว่าวิธีที่จะช่วยคุณได้ก็คือการสอนคุณส่งพลังงานรหัสแสงและการส่งข้อมูลทุกประเภทให้คุณและเรารู้ว่าคุณจะนำความรู้ที่ได้รับจากเราและพลังงานที่คุณดาวน์โหลดไปใช้และคุณจะได้สัมผัสกับความสุขจากการเติบโตของคุณเอง หลายคนบนโลกอยากเห็นการทดลองหลายพันครั้งถ้าไม่ใช่หลายแสนครั้งหรือแม้แต่หลายล้านครั้งเกิดขึ้นเพื่อเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับผู้ที่กระทำการอันชั่วร้ายบนดาวเคราะห์ของคุณและบางทีคุณอาจคิดว่าเราน่าจะเป็นผู้ตัดสินหรือคณะลูกขุนในกรณีเหล่านั้นแต่นั่นเป็นหนทางที่ยาวนานและยากลำบากมากการให้อภัยนั้นง่ายกว่ามากและการเห็นแสงสว่างความรักความเป็นพระเจ้าในตัวมนุษย์ทุกคนนั้นเร็วกว่ามากไม่ว่าพวกเขาจะเคยทำอะไรมาก็ตาม มันดีกว่ามากสำหรับคุณมากกว่าการขังพวกเขาเอาไว้และบางคนก็รู้เรื่องนี้และบางคนก็กำลังทำอยู่และคุณเป็นคนทำสิ่งที่มนุษย์บางคนต้องการให้เราทำเราไม่ได้มาสร้างสมดุลให้กับคุณแต่คุณสามารถทำอะไรได้มากมายกับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัวคุณคุณทำได้มากมายเมื่อคุณตระหนักว่าคุณกำลังยึดติดกับความเครียดแค้นคุณกำลังยึดติดกับการตัดสินคุณกำลังประณามผู้ที่ดูเหมือนจะรับผิดชอบต่อปัญหาทั้งหมดในโลกของคุณ และเมื่อคุณปล่อยวางความหนักหน่วงและความมืดมิดทั้งหมดที่อยู่ในตัวคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องสร้างแนวคิดเรื่องคนร้ายในเรื่องราวของคุณอีกต่อไปและเมื่อมีคนจำนวนมากพออยู่ในพื้นที่แห่งการให้อภัยนั่นคือเวลาที่เรือยานจะลงจอดเมื่อมีคนจำนวนมากพอตัดสินใจว่าไม่มีใครต้องขึ้นศาลและไม่มีใครต้องถูกคุมขังนั่นคือเวลาที่คุณจะเปิดใจกับเพื่อนและสมาชิกในครอบครัวของคุณที่กำลังรออย่างอดทนบนเรือของพวกเขาในท้องฟ้าของคุณเรารู้สึกตื่นเต้นสำหรับวันที่นั้นจะมาถึงและเรารู้ว่ามันกำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ เราคือสภาอาร์คทูเรียนและเรารู้สึกยินดีที่ได้เชื่อมต่อกับคุณ